สวัสดีครับมาเจอกันอีกแล้วนะครับสำหรับทินคนโก้ไฮโลไฮเทคนะครับ วันนี้เรามา รีวิว ไฮโลฝาสั่งนะครับ สั่งยังไงไปดูกันเลยครับ เปิดแรกนะครับ จะทำให้ดูก่อนนะครับ สั่งห้านะครับ เปิดนี้โอ้โหสามเม็ดเลยนะครับ
อ่ะดูอีกที
เป็นงานลูกกับฝานะครับ เล่นง่ายเขย่าเอ๊ะเอ๊ะนี่มาสามตัวสามตัวเลยครับ อันนี้ก็สั่งห้า
อ่าจะมี
นี่ครับอันนี้มาสองเม็ดมันจะมีตำหนิบอกนะครับ
มีตำหนิที่ฝาบอก
เป็นตำหนิที่ฝาบอกนะครับ ถ้าหัน ตำหนิตรงนี้ มาทางมาทางห้าห้าก็จะขึ้นนะครับ ถ้าหันตำหนิตรงนี้มา ทางเอี่ยวเอี่ยวก็จะขึ้นนะครับ เปิดนี้ ผมเลย สวยงามนะครับสองเม็ดเลยทีนี้ครับ เป็นงานฝาแม่เหล็กนะครับ กับลูกนะครับ เล่นง่ายนะครับ หากินหมูได้เลยครับ
อันนี้สองสอง
กินชัวร์ๆครับ อันนี้สั่งสองนะครับ สองสองเอี่ยวนะครับ ลองสั่งหกดูครับ เป็นงานฝา สั่งที่เล่นง่ายมากนะครับ ไม่แพงนะครับ ใครสนใจติดต่อเลยนะครับ ด่วนเลยครับเนี่ยเป็นหก ถ้าเขย่าแรงนี่จะเป็นวัดดวงเลยนะครับ แต่ถ้าเขย่าเอ๊ะเอ๊ะเนี่ย งานเรามาแน่นอนครับหกหกสองเม็ดมั้งเปิดนี้
สี่ห้าหก
สี่ห้าหกเลยนะครับ
อืม
งานแม่เหล็กแม่นนะครับ เล่นง่ายเขย่าง่ายนะครับ เห็นว่าหกสองตัวเลยครับ ฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับใครที่สนใจจานฝาสั่งนะครับ สสำหรับใครที่สนใจฝาสั่งนะครับ ติดต่อเราได้เลยนะครับ นี่ครับตามบัตรเรา ช่างทินคนโก้ไฮโลไฮเทคนะครับ โอเคนะครับ วันนี้ ฝากไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ